สวัสดีค่ะทุกคน หมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะ วิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์ จิตวิทยา แล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นภาคต่อของวิดีโอที่แล้วนะคะ คือหมอได้มีโอกาสอ่านหนังสือ Why We Sleep หรือแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อหนังสือว่านอนเปลี่ยนชีวิตนะคะ ของคุณแมทธิว วอลเกอร์ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็นักวิจัยเกี่ยวกับการนอนนะคะ เขาได้สรุปแล้วก็ได้นำสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยมาเล่าในหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงว่าการนอนมีความสำคัญต่อสมองอย่างไรค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การนอนมีความสำคัญต่อความจำนะคะ ในเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้นะคะ การนอนเนี่ยสำคัญต่อเนื่องทุกกระบวนการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้อะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนเพียงพอ เราจะมีความกระปรี้กระเปร่าความสดชื่น ความรู้สึกที่จะพร้อมรับสิ่งใหม่นะคะ สองก็คือตอนที่เรากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ หลังจากที่เรานอนพอนะคะ เราจะมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ลองสังเกตว่าถ้าตัวเองนอนไม่พอนะคะ เราจะแบบวอกแวกง่าย หงุดหงิดง่าย สิ่งที่เรียนไปหรือว่าสิ่งที่จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือว่าทำงานอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ดีเท่านะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ คือกระบวนการหลังการเรียนรู้นะคะ เวลาที่เรานอนนะคะ สมองเนี่ยมันจะย้ายความจำระยะสั้นไปสู่ความจำระยะยาวนะคะ ทำให้เราจำได้มากขึ้นนะคะ เราก็จะเคยเห็นคนที่มาบ่นว่าพอนอนไม่พอแล้วก็จะหลงหลงลืมลืมความจำไม่ค่อยดี อันเนี้ยเพราะว่าการนอนมันเป็นตัวเก็บความจำระยะสั้นไปสู่ความจำระยะยาวค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ การนอนสำคัญต่อการเรียนรู้โดยเฉพาะทักษะทางกล้ามเนื้อนะคะ อันที่แล้วเราพูดไปถึงความจำอาจจะเป็นจำจำว่าท่องสูตรคูณยังไง หรือว่าจำเนื้อหาวิทยาศาสตร์จำประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าทักษะทางกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นความจำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เช่นจำว่าขับรถแล้วต้องเลี้ยวซ้าย หรือว่าต้องเหยียบเบรกโดยที่สมองเรามันไม่ไม่ต้องสั่งนะคะ หรือว่านักเปียโนจำโน้ตแล้วก็เล่นไปได้นะคะ หรือว่าว่ายน้ำนะคะ เป็นความจำที่ใช้กล้ามเนื้อนะคะ ทีนี้ในช่วงที่เราหลับนะคะ สมองมันจะจัดเก็บข้อมูลของการประสานงานกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ การใช้กล้ามเนื้อต่างๆ ก็เลยทำให้ความจำของกล้ามเนื้อ การทักษะการใช้กล้ามเนื้อเนี่ยดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูวิดีโออันที่แล้วของหมอนะคะ หมอจะพูดถึงนักเปียโนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาไปบอกคุณแมทธิวเจ้าของหนังสือบอกว่า เออเนี่ยผมน่ะถ้าสมมติว่าซ้อมเปียโนก่อนที่จะนอนหลับนะคะ ตอนเช้าเนี่ยจะจำโน้ตได้ดีขึ้นนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าสมองเนี่ยมัน จัดเก็บความจำเกี่ยวกับทักษะทางกล้ามเนื้อตอนที่เรานอนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ การนอนช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ การนอนเนี่ยส่งผลต่อด้านต่างๆของร่างกายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เรื่องของระบบต่างๆในร่างกายนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานอนเพียงพอ ทุกคนคงเคยรู้สึกเหมือนแบบว่าหลับแล้วก็ตื่นมารู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวไปพร้อมรับมือกับวันใหม่นะคะ รู้สึกกระปรี้กระเปร่ารู้สึกดี แล้วก็มีผลต่อการเรียนการทำงานในวันนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ลองคิดดูว่าถ้าเรานอนไม่พอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะสมองตื้อๆ คิดไม่ค่อยออกนะคะ หมอเนี่ยเป็นเลยถ้าช่วงไหนนอนน้อยนะคะ วิดีโอก็จะค้างไว้นะคะ เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะแบบเขียนเรื่องอะไรดี หรือว่าจะพูดเรื่องอะไรให้คนในเพจหรือว่าคนใน YouTube ที่มาตามฟังดูดีนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในสายศิลปะก็อาจจะรู้ว่าความคิดมันจะตื้อๆนะคะ ถ้าเกิดว่านอนไม่พอค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การนอนดีต่อสุขภาพจิตค่ะ เวลาที่เราตื่นกลัวหรือว่าเวลาที่เราวิตกกังวลนะคะ สมองมันจะหลั่งสารนอร์เอพิเนฟรินออกมานะคะ ซึ่งเจ้าตัวนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยมันก็จะไปทำให้ระบบต่างๆในร่างกายตื่นตัว หัวใจเต้นแรงขึ้น หายใจถี่ขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อเกร็งขึ้นเพื่อให้ต้อนรับกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามานะคะ แต่ว่าเวลาช่วงนอนนั้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงนอนเรมนะคะ หรือ Rapid Eye Movement นะคะ เป็นช่วงนอนที่เราฝัน แล้วก็เป็นช่วงนอนที่กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยหยุดทำงานยกเว้นกล้ามเนื้อที่จำเป็น เช่นกล้ามเนื้อหัวใจให้เราใจเต้น แล้วก็กล้ามเนื้อกระบังลมให้เรายังหายใจอยู่ แล้วก็กล้ามเนื้อตานะคะ ช่วงเรมเวลาที่เรานอนเนี่ยไอ้เจ้าตัวนอร์เอพิเนฟรินเนี่ยมันจะแทบไม่หลั่งเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นร่างกายจะอยู่ในช่วงที่สงบนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ดังนั้นการนอนเนี่ยมันจึงดีต่อสุขภาพจิตอย่างนี้เลยนะคะ ในหนังสือเขาบอกด้วยซ้ำว่าการนอนเนี่ยเป็นการทำจิตบำบัดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งหมอขอแอบเถียงในใจเล็กน้อย แต่ว่าก็เข้าใจในแง่ของวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าการนอนมันจะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ผู้เขียนเลยคิดว่ามันเป็นการทำจิตบำบัดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าพูดง่ายๆนะคะสำหรับข้อนี้ก็คือเวลาที่เรานอนเราไม่กังวลใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงอะไรต่างๆที่ทำให้เรากังวลระหว่างวันแล้วนะคะ เราก็นอนหลับไปเลยยกเว้นว่าตอนช่วงที่เราฝันนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ บางทีหมอเป็นก็คือแบบก่อนนอนนะคะ รู้สึกอารมณ์ขุ่นมัว มีอารมณ์โกรธหรือว่าเคืองอะไรนะคะ แต่ว่าพอตื่นนอนเนี่ยมันจะรู้สึกสดชื่น แล้วก็รู้สึกว่าอารมณ์นั้นเนี่ยมันหายไป เพราะว่าการนอนเนี่ยมันช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการนอนจึงดีต่อสุขภาพจิตค่ะ ทีนี้เล่ามาทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าการนอนเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะสำคัญต่อทั้งร่างกาย แล้วก็สำคัญต่อทั้งสมองนะคะ แล้วก็มีคนที่จะพยายามหาว่า เอ้ยถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยกินกาแฟช่วยไหมนะหรือว่านอนกลางวันช่วยไหมนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีงานวิจัยไหนนะคะ ที่รองรับยาหรือว่าอาหารหรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่มาจะทดแทนการนอนได้นะคะ การที่เรานอนน้อย แล้วเรากินคาเฟอีนตอนกลางวันเพื่อให้เราทำงานได้เนี่ยแม้ว่าเราทำงานได้ก็จริงนะคะแต่ว่าสมองเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบเพราะว่าตอนนอนเนี่ยสมองอาจจะไม่ได้จัดเก็บข้อมูลเท่าที่ควรหรือว่าไม่ได้มีการฟื้นฟูสมองเท่าที่ควรนะคะดังนั้นจึงควรนอนให้เพียงพอนะคะถ้าตามสมาคมการนอนของประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็แนะนำสำหรับผู้ใหญ่นะคะนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงแล้วแต่คนนะคะส่วนตัวหมอคิดว่าหมอนอนประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งถึงแปดชั่วโมงเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นถ้านอนมากกว่านั้นก็จะไม่กระปี้กระเป๋าแล้วหรือว่าถ้านอนน้อยกว่านั้นก็จะรู้สึกเลยว่าสมองไม่โปร่งเท่าที่ควรนะคะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกคนที่มีความสงสัยเรื่องการนอนว่ามีผลต่อสมองยังไงนะคะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงอยากแลกเปลี่ยนหรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งมาไว้ข้างล่างได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะใน เอาใหม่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 สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะเจ้าของเพจ เอาใหม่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  ให้หนังสือเล่ม ให้ใช่ให้หนังสือเนี่ย ในหนัง <coughs> ในหนังสือเล่มนี้ให้ฟัง <coughs> กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย <coughs> กล้ามเนื้อสมองเอ้ยไม่ใช่กล้ามเนื้อสมองสิหรือว่าอ่าแนบ แนบไม่ใช่สิการที่เรานอนน้อยแล้วเรากินคาเฟอีนระหว่างวันเพื่อให้กระตุ้นร่างกายให้ทำได้ดีขึ้นเนี่ย ไม่ใช่กระตุ้นร่างกายสิเอาใหม่ๆก็ทิ้งมาไว้คอมเมนต์ได้ ทิ้งมาไว้คอมเมนต์